ผลกระทบของการใช้สารเสพติดในวัยรุ่น หนึ่ง ต่อตนเอง ทำลายร่างกายและระบบต่างๆ ประสาทหลอน ความจำเสื่อม มะเร็งเม็ดเลือด ปอดอักเสบ มะเร็งปอด และอื่นๆ สอง ผลต่อจิตใจและอารมณ์ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ก้าวร้าว ขาดการใช้เหตุผล บุหรี่ สมรรถภาพร่างกายเสื่อม เสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองตีบ โรคมะเร็งปอด เสียชีวิตก่อนวัยอันควร กัญชา ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ตื่นเต้น ต่อมาจะกดประสาท ทำให้เซื่องซึม หากเสพในปริมาณมากๆ จะหลอนประสาท หูแว่ว ความคิดสับสน ควบคุมตัวเองไม่ได้ สุรา เกิดผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ร่างกายจิตใจและพฤติกรรมผิดปกติ ความสามารถในการทำหน้าที่ต่างๆบกพร่อง เสียการทรงตัว พูดไม่ชัด หมดสติ หรือเสียชีวิตได้ คาถาป้องกันภัย หนึ่ง มีปัญหาปรึกษาผู้ปกครอง สอง เข้าใจสารเสพติด สาม ไม่มั่วสุม สี่ ไม่ลองเสพ ห้า ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ หก คบเพื่อนดี เจ็ด ยึดมั่นในศาสนา แปด กล้าบอกผู้ปกครองหากเผลอทดลองเสพ เก้า พบผู้เสพยาต้องกล้าแจ้งเจ้าหน้าที่ โรงเรียนวัดบ้านไร่ รวมพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด